ครับเลิกงานมาสี่โมงแลงครับพี่น้อง เอาขุนสมอนออกมาไล่เบิ่ง โอ้ยนกสนั่นเลยนกป่ากันสนั่นเลย ไม่ยอมเข้าตีเลยครับ ใส่แบบค้อนบังคับเลย ไม่ยอมเข้าตีครับผม เห็นกันสนั่นเลย แต่ว่าบ่ยอมเข้า ฮะ ได้เวลาครับผม ตอนเช้าก็บ่เคยได้ออกมาจักเที่ยดอกครับพี่น้องครับ นี่นกมาเล่นอยู่พุ่ม บ่ยอมของโฮมต้นเลย ข้อนี้บังคับดี ข้อนี้บังคับดี ต้น ขออนุญาตเอานกลงครับพี่น้องครับ ไม่หมานอีกเช่นเคย ขุนสมรกลับบ้านแล้วครับพูน ฝนตกฝนลงเม็ดแล้วครับ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่า นี่มาเล่นอยู่หลังพุ่มเนี่ยครับ ไป นกลงครับ